ชัยชนะของโลกนี้อยู่ที่ความคิด
2 นิ้วได้ไหมคะ
แต่ส้มที่เขาเข้าห้างได้เขาขาย40 50 60 70อันก็ ซึ่งต่อไปเนี่ย
ขออนุญาตนะคะต้อนรับท่านวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลค่ะ
สมัยนั้นคน อบรมกันเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับแล้วเขาก็ ง่ายหมดเลย เวลาเขาดูเนี่ยเขาดูเนี่ยอันนี้เขาได้พื้นที่ของแปลงเขาดูก็ครับว่า แต่มันต้องมาเริ่มจากนี่ ตั้งแต่เตรียมผลผลิตปีต่อไปเนี่ย แล้วเนี่ย เป็นช่วงการเตรียมดิน แบบนี้นะอันนี้เป็นช่วงดินก็จะมีวิธีการบำรุงดินใกล้ดอกไม้พวกเขาจะลืมกันไปหมดแล้วนะ ดอกมันคว่ำ กับแม่ซึ่งมันผสมกันเนี่ยมันอยู่ช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นถ้าผมมีอันนี้ก็ลืมคำว่า คือมันหวาน ก็ต้องใส่ปุ๋ยมีบอกหมดเลยเพราะฉะนั้นในนี้อธิบายเขาง่ายเต็มที่เลยนะครับจะ แต่ต่อไปนี้เดี๋ยวเขาจะมีการลงที่ในกลุ่ม เป็นกลุ่มทุเรียน กลุ่มส้มโอกลุ่มส้มโอและน้อยในกลุ่มไลน์เขาเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลให้เขาทุกระยะแล้วเวลาเขามีปัญหาดีก่อน เขาจะติดต่อกันตลอดทั้งปีนะด้วยนะครับ รับประกันสำคัญเลยครับ ตอนนี้ เขาจะเป็น คุณภาพเพื่อไปขายแห่งระดับหนึ่ง เขาเพราะว่าเกษตรมูลค่าสูง แต่เนี่ยผมก็อู้ก็ไปกับตัง การดูแลการปลูกเนี่ยไม่ใช่คือตังเกษตรหาทีมงานมาสอนทางเกษตรก็ต้องเอาทีมงานทั้งหมดของเกษตรเนี่ย ไปบอกพี่น้องแล้วก็คอยช่วยกันดูแลกันนี่เขาอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยกัน นะครับเขาติดปัญหาจะได้บอกกันเขาจะดูแลกันเนี่ยอย่างใกล้ชิดตลอด เราจะออก จาก Facebook เดี๋ยวน้องๆเขาจะมาบอกนอกจากในไลน์แล้วจะมี Facebook ออกมาเตือนทุกๆระยะ คือพอเขาบ่ลืม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยต่อไปนี่ ผลผลิตของเขาเนี่ยจะถูกแยกก็คือว่าถ้าไผ่สามารถทำคุณภาพ ขายคุณภาพดีได้ความหวานถึง เขาจะฮือพาณิชย์เข้ามาช่วยซื้อแห่งราคาหนึ่ง ดีก่อน ต่อไปจะเปลี่ยนแล้วนะ ที่เขาบอกว่าคุณภาพเนี่ยเพราะเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยไปแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้วเสี่ยงไปแล้วได้ของดีแล้ว ราคามันเต่ากับคนที่เขาบอกยากเขาจะบ่ใจแล้วนะครับ เขาจะปรับปรุงของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าขายเนี่ยคุณภาพออกมาได้ เอาเข้าห้างได้ เข้าห้างสูงได้นะครับเขาจับขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรเกษตรคุณภาพสูงแล้วไปซื้อแห่งราคาหนึ่งเลย ดีก่อน ชอบไหมครับ ใครเริ่มต้นปลูกทุเรียนถ้าบอกทำคุณภาพ เขาจะมาสอนพวกเขาเนี่ยเขาจะให้พวกเขาทำทุเรียนคุณภาพ และกับวิธีผสมเกสร นก เพราะฉะนั้นทุเรียน ผลผลิตมันจะคงที่เลย แล้วก็เวลามันออกนกเนี่ย เขาจะได้ของมีคุณภาพนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีเทคนิคคือผมลองทำดู นะครับอันนี้ เราจะเอามาช่วยอย่างนี่เทคนิคสำคัญเลย ผมเนี่ย ระยะละผมได้ผลผลิตเพิ่ม3 เท่า จากการเปิดไฟ ต้องได้ผลผลิตเพิ่ม3 เท่า ผมแยกมาละนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ลองไฟพอในโซนลุงบีกัน เนื้อมันเพิ่มหนักขึ้นแกนมันใหญ่ขึ้นหนักเลยนะครับหวานขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วผลผลิต พอเปิดไฟตลอดทั้งปีเนี่ย ได้ไฟบ่นักแต่ขายได้ราคาสูงและแกนใหญ่ขึ้นหนักเลยและแตกต่างในประเทศเนี่ย บอกว่าที่พืชของเขาทุกระยะนะครับไถ ไปถึงตรงไหนแล้วติดปัญหาจะได้ของคุณบอก นะครับถ้าเกิด วงเงินปอต้องการตามธกส.ช่วยหรือต้องการอะไรมาว่ากันนะครับเขาก็จะช่วย ดูแลคือ นะครับนี่ก็เขาต้องมีสตังค์ได้เงินนะ เขาโดนปฏิวัติไปหลายปีมันหายไปหมดแล้วตอนนี้เขากลับมาเป็นรัฐบาลแล้วจะช่วยพี่น้องมีเงินมีทองไม่ได้นะครับจะดูแลประคบเรื่องการสร้างคุณภาพ สร้างผลผลิตได้ครับ และนี่ใครได้ตังค์ไปแล้วบอกยกมือดู อ๋อ ยกให้บางคนนี่ ทุเรียนเป็นพืชหนึ่งที่ ไร่หนึ่งเนี่ยนะครับปลูกทุเรียนไร่หนึ่งเนี่ยทำรายได้อยู่มา200,000เขาบอกใส่ปุ๋ยเขาบอกวิธีการดูแลมันเลยให้เราขายกัน10 บาท 20 บาท แต่จริงๆแล้วเนี่ยส้มโอดีๆนะ เขาขายกันเป็น100 ปลาย200เลยนะดีที่สุดในโลกสำหรับพืชเมืองรอด เพราะฉะนั้นถ้าเนี่ยดีๆเอาใจใส่ดีๆเนี่ยเขามีเงินทุกคนครับ นะครับ เอาเนาะได้เนาะ ครับคงจะพอช่วยเขาได้นะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตจัดไป ต่อวิชาการเลยนะครับ แต่ว่าแต่แล้วเนี่ย ถ้าเขาพอมีปฏิทินคู่มือแล้วดูตามระยะเนี่ยดอกเนี่ยจะไหน เนี่ยใบเนี่ยจะไหนนะครับ แล้วมันติด ผสมเกสรมันติดผลเนี่ยจะไหนผลน้อยเนี่ยจะได้มันใหญ่ผลใหญ่เนี่ยจะได้มันหวาน
เป็นคนเดียวนะเจ้าที่ให้ความสำคัญกับการดูแลเรื่องปฏิทินเปิ้นทำมา ตั้งแต่หมู่
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภัยพันธ์แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นท้องถิ่นชื่นใจนะเจ้ามากันเต็ม ห้องประชุมเลยนะเจ้าห้องที่นี่นะเจ้าเนาะก็ถือว่าทุกท่านมีความตั้งใจที่จะได้รับความรู้จากอาจารย์ที่เปิดมีเทคนิคอย่างต่างๆ แต่ว่าความรู้ทั่วไปเขาอ่านได้นะเจ้าแม้แต่เจ้าเองเจ้าก็นั่งฟังอาจารย์เนาะมันจะมีเทคนิค ต่างๆที่อาจจะนอกเหนือจากคู่มือนะเจ้าวันนี้เขาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะเจ้าเป็นความโชคดีของพ่อแม่พี่น้องอำเภอวังชิ้นเฮานะเจ้าแล้วมีแหมสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เขาก็ได้รับข่าวดีนอกจากเขาได้รับอบรมเรื่องความรู้แล้วนะเจ้าอำเภอวังชิ้นเฮาสิ่งที่เขารอคอยมานานเนาะก็คือเครื่องคัดส้มนะเจ้าวันนี้เขาได้รับงบครม.จากผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไปนำเสนอที่ครม.จังหวัดพะเยานะเจ้าได้รับมาหนึ่งเครื่องมูลค่า 850,000 บาทนะเจ้า ตั้งแต่นี้ไปนะเจ้าเนาะหมู่เฮาเปิ้นฮ้องว่าเป้าหมายใหม่ที่ทำรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะทำให้รายได้ให้กับเฮาได้เป็นอย่างดีนะเจ้าก็ยินดีกับทุกท่านนะเจ้าที่ได้รับโอกาสหลายๆอย่างนะเจ้าว่าในเรื่องของการสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้นะเจ้าต้องขอบพระคุณท่านสสวรวัฒน์เป็นอย่างสูงนะเจ้าแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะเจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ให้ตบมือตัวเองเลยครับ ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าได้
อาจารย์ผู้บรรยายทุกท่านนะครับคณะทำงานนะครับ รูปแบบของการทำให้สินค้าตามตลาดตรงนี้เดี๋ยวจะมีอีกวิชาใหม่ มาช่วยท่านคิดช่วยท่านออกแบบที่เรียกว่าขายแพงขายยกสวนขายยกร่องนี้ไม่เอาละเราต้องมีกระบวนการในการขายลงทุนเวลาน้อยๆแต่กำไรเยอะๆอาจจะคิดให้อีกครับไม่ปล่อยให้ท่านโดดเดี่ยวว่าผลิตผลิตผลิตผลผลิตออกมาเป็นลบราคาเท่าเดิม กรุณานะครับนำเงินงบประมาณของกรรมาธิการนะครับมาช่วยก่อให้เกิดการอบรมเป็นความรู้ ยังไม่ต้องกังวลนะครับดูเหมือนคนเยอะเดี๋ยวสายงานเกษตรอำเภอเกษตรตำบลจะลงไปช่วยท่าน เดี๋ยวท่านจะบอกว่าอบรมตั้ง 350 คนแหมมันจะมีความรู้จะเข้าใจอะไรไหมเดี๋ยวเกษตรอำเภอเกษตรตำบลจะลงไปช่วยท่านที่หน้างานอีกทีหนึ่งแต่ท่านต้องช่วยตัวเองด้วยนะ กระตือรือร้นสักนิดหนึ่ง ใครเคยปลูกทุเรียนแล้วยกมือขึ้น น้อยเอามือลง คนไม่เคยปลูกทุเรียนท่านรู้ไหมว่าทุเรียนท่านกินน้ำเยอะมากเดี๋ยวมาเปิดวิชาใหม่เกริ่นนำไว้ก่อนแล้ววันหน้าจะแวะเวียนมาเยี่ยมมายามใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
จะแนะนำนิดนะครับว่าคืออยากจะให้จัด ให้ เขาเรียกว่าอบรมกระบวนการของทุเรียนมีอะไรบ้างเนี่ยครับให้เกษตรกร อำเภอวังชิ้นเราได้ทราบว่าต้นจะเป็นยังไงและการบริหารการจัดการ ทั้งแปลงทั้ง วิธีรักษาผลผลิตอะไรเงี้ยครับให้มัน ก็จะเป็นอัตลักษณ์ของวังชิ้นแล้วที่มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพผลผลิตที่แตกต่างจาก
รู้จักเครื่องมือ แล้วเดี๋ยวอาจจะให้เขาเนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ที่จะอู้เรื่องของ พืชส้มโอ ทุเรียนของแป้ทุกอาทิตย์ ดูแลจนวิธีปลูกวิธีการดูแล สอบถามปัญหาได้ตลอดทั้งปีนะครับวันนี้ที่มาเนี่ยรณรงค์ที่เขาว่าใครที่ใจให้ปลูก ขายแปลงเขาว่า พอผลไม้มูลค่าสูง
เส้นก็ดีอะไรต่อมีอะไรก็ดีเจ็บละร้อยละพันเนี่ยไม่ต้องค่ะมาดูค่ะว่าเราจะฟื้นฟู ต้นทุเรียน
ตอนนี้ทางจังหวัดแพร่นะครับเราเริ่มที่จะ บูรณาการการทำงานของหน่วยงานทุกหน่วยงานเพื่อลงไปส่งเสริมผลผลิตของเกษตรกร จากการที่ เราเคยพูดว่าตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับ แต่ว่าการให้แต่นวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เราก็ได้พูดถึงการบริหารว่าเราจะดูแลแต่การ จัดแหล่งน้ำ ให้กับกลุ่มเกษตรกร จะต้องมีระบบส่งน้ำให้ นะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องของวิธีการดูแลโดยวิธีการดูแลเนี่ยนะครับเราจะทำเป็นตารางปฏิทินที่เหมาะสมกับจังหวัดนะครับ ซึ่งจังหวัดแต่ละจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย จะมีความแตกต่างกันแต่เราจะให้ตามจังหวัดจังหวัดจังหวัดนะครับเรารู้ว่าทำยังไงให้เกิดการ พลิกใบ ทำยังไงให้เกิดการออกดอก เมื่อดอกแล้วทำยังไงให้เกิดการผสมเกสร เมื่อผสมเกสรแล้วทำยังไงให้เกิดดอกขึ้นมาแล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามนะครับ จังหวะให้ผลเล็กเป็นผลใหญ่ให้ปุ๋ยตัวไหน จังหวะให้ผลใหญ่เป็นหวานนะครับ ให้ปุ๋ยตัวไหน มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอย่างไร มีอาหารเสริมอย่างไร เวลาเก็บเกี่ยวจะต้องดูแลนะครับ ป้องกันโรคและแมลงอย่างไร จังหวะส่วนเหล่านี้นะครับ เราจะทำการบูรณาการไม่ว่าแต่เรื่องของน้ำจากชลประทานกรมทรัพย์น้ำดูแลกับเกษตรจังหวัดนะครับจนกระทั่งถึงการคัดผลผลิตส่งให้กับทาง พาณิชย์จังหวัดและทางตลาด ยกระดับเป็นผลไม้สำหรับการส่งออก พื้นที่ใดนะครับที่ มีปัญหา ส่วนใดเราจะติดตามในช่องทางของ Facebook นะครับจะเป็นพวกทุเรียนแม่นยำนะครับ ส้ม แม่นยำแล้วก็ ส้มโอแม่นยำก็จะบอกเกษตรกรตลอดเวลาว่าในช่วงนี้ของเดือน ในจังหวัดนั้นๆเกิดอะไร แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างไร เราเชื่อว่าประเทศไทยที่เป็นประเทศที่ มี ผลไม้เมืองร้อนมีภูมิอากาศที่ดีที่สุดนะครับ ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ราคาผลผลิตจะเป็นอีกเกรดหนึ่งเมื่อไปขายในเกรดสูงและทำส่งออกได้ เราจะเปลี่ยนโซนนิ่งการปลูกพืชที่ไม่ได้ราคา เราจะปรับเป็นผลไม้ที่ให้ราคาสูง แล้วก็ทำส่งออกเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ กระบวนการเหล่านี้อบรมครั้งเดียวไม่จบ แต่เป็นกระบวนการที่เราจะบริหารจัดการกลุ่มเกษตรกรภายในจังหวัด โดยความร่วมมือของทุกหน่วยงานและทุกฝ่ายนะครับ เพื่อยกระดับ รายได้ของพี่น้องเกษตรกร และสร้างรายได้ให้กับประเทศในระยะยาวต่อไปครับ